พรหมลิขิตสร้างประวัติศาสตร์ทำลายทุกสถิติ เรตติ้งตอนแรก 6.4 การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของโป๊ปเบลล่า แรงติดเทรนด์อันดับหนึ่ง เปิดตัวตอนแรกเรตติ้งถล่มทลายสมการรอคอยจริงๆ สำหรับละครฟอร์มยักษ์อิงประวัติศาสตร์ พรหมลิขิต ผลงานภาคต่อจากบุพเพสันนิวาสทางช่อง 3 ของผู้จัดน้องอรุโนชา ภานุพันธ์ แห่งค่ายบรอดแคสต์ไทย เทเลวิชัน การกลับมาโคจรอีกครั้งในบทบาทที่ท้าทายมากขึ้นของโป๊ปธนวัฒน์ วัฒนาพูด และนางเอกหน้าหวานเบลล่าราณีแคมเปญ เปิดตัวแรงด้วยเรตติ้งฉ่ำปอดในกลุ่มผู้ชมในกรุงเทพสูงถึง 11.07 และกลุ่มผู้ชมอายุ 15 ปีขึ้นไป หรือกลุ่ม 15 BU+ Bangkok and Urban ทำให้ถึง 9.23 ในส่วนเรตติ้งทั่วประเทศ เปิดไว้ที่ 6.40 นอกจากนี้ยังทุบยอดดูสดออนไลน์ทะลุ 1 ล้านคน เรียกว่าฟีเวอร์จนกลายเป็นกระแส Talk of the Town อย่างยิ่งใหญ่ ตั้งแต่ออนแอร์ตอนแรก ด้วยพลังของเหล่าอเจ้าทั่วประเทศที่ร่วมกันแห่ติดแฮชแท็ก #พรหมลิขิต EP 1 ขึ้นติดเทรนด์ออนไลน์อันดับ 1 และติดเทรนด์บนโลกออนไลน์อันดับ 3 ยาวข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว ด้วยคอมเมนต์คำชมในการเดินเรื่องที่ย้อนความเดิมปูพื้นคาแรคเตอร์ของแต่ละตัวละครจากภาคแรก ที่หลายคนคิดถึง ก่อนเริ่มศักราชใหม่ ส่งไม้ต่อพุดตานเบลล่าราณี เป็นการการันตีหัวเข้าบ้านที่ตรงประเด็น เดินเรื่องเร็วเพื่อให้คนดูได้เข้าใจ และแยกคาแรคเตอร์ของแต่ละตัวละครอย่างชัดเจน เป็นความสุขความสนุกที่ทำให้ทุกคนได้คิดย้อนถึงตัวละครเดิม ในชนิดที่ดูไปยิ้มไป จนถึงกับต้องเอามือป้องปากพร้อมอุทานดังๆว่า คุณพระโอ้ my god สมกับเป็นละครฟอร์มยักษ์ที่หลายคนรอคอยจริงๆ แค่ตอนแรกยังสร้างปรากฏการณ์ฟีเวอร์ขนาดนี้ หลังจากนี้จะมีอะไรให้อเจ้าทั้งหลายได้ยิ้มแก้มปริอีก รอติดตามชมเลย